สวัสดีจ้าทำไมมาสายเหลือเกินจ้า
มาเร็วกว่านี้มึงก็เห็นนะเจ๊
ดูที่พูดกับเขาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อะค่ะ ที่บ้านไม่ได้สอนมาแบบนั้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามรับชมคลิปคนหลงโคกทุกๆท่านเนาะ กะมื้อนี้กะ มาพ้อกันอีก คลิปนี้กะจริงๆว่าสิเอาถัดไปดอกแต่ว่าก็คิดว่าช่วงเวลากันนะเพราะว่าบ่ได้เว้าเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยก็เลยตัดสินใจอยากเว้าเป็นการ เขาเอิ้นหยัง กะ เขากับช่วงเวลาที่เฮาสูญเสียดารานักแสดงที่หลายคนเว้าถึงเนาะก็คือคุณ Tangmo Nida แม่นบ่ ก็ถือว่าเป็นการไว้อาลัยผมเองก็ ถามว่าผมรู้จักผมก็บ่รู้จักหรอกครับเพิ่นก็บ่รู้จักผมเหมือนกันผมก็บ่รู้จักแต่ว่าสิ่งที่อยากเว้าผมอยาก แสดงความเสียใจแหละเพราะว่าเป็นคนสาวแม่นบ่คนหนุ่มคนสาวที่เสียชีวิตก่อนไว้เวลาอันควรเนี่ยเฮาก็รู้สึกว่าเสียดายล่ะบุคคลในวงการบันเทิงเนาะคือเว้าง่ายบ่อยากผู้ใดตายว่าไปผม บ่อยากผู้ใดตายยกเว้นว่าผู้อยากตายครับแต่ผู้อยากตายเขาก็ยังเอามีหน่วยคนไปหาว่าอยากตายอยากฆ่าตัวตายเพราะว่าการทำลายตัวเองหรือตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บ่ดีนะพี่น้องมันเป็นอย่างเสียใจอย่างซี่นะ ยังคงเศร้าโศกเสียใจให้กับผู้อยู่กันเถอะ แล้วโดยเฉพาะคุณ Tangmo Nida ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เนาะ คือที่ผมอยากเว้าประเด็นนี้ก็บ่แม่นหยังดอกเพราะส่วนประเด็นเรื่องคดีหยังผมบ่ไปยุ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าผมเองก็บ่อยากเว้าไปหลายเพราะว่าเหมือนจักไผจริงไผบ่จริงมันบ่ผมก็บ่อยากเว้าไป ผมที่ผมเว้าคืออยากแสดงความเสียใจล่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเถาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเว้าให้เห็นก็ คือว่า ก่อนตายกับหลังที่ความตายมันต่างกัน แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งที่ผมอยากเว้าคือกันก่อนตายกับหลังตายต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันเถาะ แล้วก็อยู่คนละฟากฝั่งฟากขั้วเลยมันเถาะ คนหนึ่งที่ผมสิเว้าก่อนก็คือ Michaeljackson Michaeljackson เนี่ย ต้องบอกเลยลุงขี่ที่ผมเนี่ยบ่รู้จักเราอยู่ดอกเราบ่รู้เลยทางงัวงามเราอาจสิรู้แต่ถามว่า Michaeljackson จะรู้จักบ่ King of Pop นี่จะบ่รู้จักแน่นอนแต่หลายคน คนในวงการบันเทิงระดับโลกเขาเป็น world class เนาะศิลปินระดับโลกว่าเขามันต้องรู้กันเถาะ ก็คือ Michaeljackson นี่เขาเป็นคนดังอ่ะดังบ่ว่าจะเป็นพฤติกรรมบ่ว่าการปรากฏตัววับวับแวบแวบ หรือว่าอัลบั้มเพลงทุกอย่างที่ดังระเบิดพี่น้องเคยมาเมืองไทยครับมาเปิดคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าคนนี่ไห้อ่ะพี่น้อง Michaeljackson ย่างออกมาเวทีไห้ครับ แต่มาพอถึงช่วงหนึ่งมาพี่น้องก็เกิดความเสื่อมครับ มันเป็นเขาเอิ้นนี่อย่างพี่น้องเขาเอิ้นว่าวงการมายาเนาะมันเป็นจังซี่มีช่วงรุ่งแล้วก็มีช่วงโรยแต่พอช่วงรุ่งเนี่ยช่วงรุ่งมันก็คือสุดยอดอะพี่น้องผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็กรีดแค่เห็นยางกายน้ำตลาดว่าไห้พี่น้องน้ำตาแตกน้ำตาแตนอ่อนซ่อนครับ
เป็นอย่าง Michaeljackson เหยียบตีน
บ่ Michaeljackson เห็ดมือกุมเป่าแต่ว่ายื่นมือไปสิเสียบตามันเถอะ
นึกว่าแต่เหยียบตีนท่านผู้ชม
บ่แมน บ่ Michael Jackson เขาบ่เหยียบตีนผู้ใดเขาเดินถอยหลังครับเขา moonwalk เขาย่างถอยหลังท่ายางของเขามันเถอะเป็นเอกลักษณ์กุมเป้า ใส่ส่งในผิดครับส่งในทางนอกส่งใหญ่มันเถอะนี่คือสไตล์ของเขาบ่อย่าเว้าคือตลกบ่เอา
ฟ้าวติ
ห้ามเว้าแบบนั้นเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขามันเถอะใส่ถุงมือกับใส่ข้างเดียวพี่น้อง เขาเป็นจังซั่นแต่ว่าความดังเขาดังอีหลี แต่ว่าเมื่อถึงยุคที่ Michaeljackson เสื่อมแม่นพี่น้องก็อาจเป็นขาลงแม่นบ่ กะหนี้สินกะลุ่มเหล้าครับผมก็บ่เกิดว่าเนี่ย Michaeljackson กินข้าวหลายโพดหรือว่ากินเหล้าหลายโพดที่ทำให้ติดหนี้ร้านเหล้าที่ผมก็บ่แน่ใจหรือว่า แต่ว่าไปเบิ่งการช้อปปิ้งของเขานี่คือเขาใส่เงินแบบบ่รู้ว่าเขามีปัญหาหยังอาจสิเป็นแบบว่าทดแทนสิ่งที่เขาเป็นพวกส่วนมากคนดังนี่เป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง คือบ่มีหมู่ผมก็บ่รู้ว่าเป็นอหย่างโรคซึมเศร้าผมเป็นแต่โรคบ่มีเงิน โรคจนแต่ว่าส่วนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าผมบ่เข้าใจอ่ะเงินทองท่วมหัว ยังเป็นโรคซึมเศร้าอย่าฆ่าตัวตายเอาแยะเว้ามาเรื่องตายแล้วพี่น้อง บาดนี่ก็มันเสื่อมพี่น้อง Michaeljackson ติดหนี้สินล้นพ้นตัว เพราะว่าใส่ใจอาจสิใส่ใจเกินโตหรือจังไดก็บ่รู้เพราะว่าเนี่ยแหละมีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ก็เลย หนี้สินงานการก็ลดอัลบั้มเพลงก็ บ่ขายได้เฮ็ดบางเทื่อเฮ็ดอยู่ดีๆเซ็นสัญญาไปแล้ว Michaeljackson ยกเลิกเฉยเลยพี่น้อง เนี่ยบ่รู้เกิดอิหยังขึ้นกับเขา เขาน่ะฮือฮาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว Michaeljackson นี่คือมีเกร็ดเล็กๆที่เว้าพี่น้องฟังก็คือเขาเป็นคนดำครับ หรือบ้านเฮาเอิ้น อเมริกันแอฟริกันเนาะก็คือผิวดำแม่นบ่
ผิวสีเขาเอิ้นคนผิวสี
แม่นผิวสีคือผิวดำนั่นแหละพี่น้อง แล้วบัดนี้เขามองว่าเขาเนี่ยเป็นจังไดเขาก็บ่มีสิทธิ์ขึ้นไปเทียบกับคนผิวขาว พวกอเมริกันแท้ๆบ่เขาก็เลยก้าวมองข้ามเลยพี่น้องเขาก้าวข้ามความนั่นไปเลยคือไปฟอกสีพี่น้อง ไปฟอกสี ฟอกสีเจ้าของเนี่ยให้เป็นคนขาวเลยเนี่ย Michaeljackson เขาฮือฮาขนาดนี้ฟอกสีเจ้าของผิวขาวเลยเป็นเผือกเลยครับนะจากคนดำมันก็เนี่ยสิ่งที่เขาเห็นไม่รู้เขาคิดอหย่างแต่เขาแบบมองว่าคนดำเนี่ยมันด้อยกว่าคนขาวนั่นคือไม่ความคิด Michaeljackson มันก็แล้วเขาก็เห็นแต่นั่นก็เขาก็ดังแหละพี่น้องบ่เป็นหยังแต่ว่าจุดเสื่อมเมื่อขาลงกันบ่ งานเพลงงานแสดงทั้งหลายแหละที่ปกติเนี่ยพวกศิลปินดังๆก็คือไปแสดงเป็นปีพี่น้องเปิดคอนเสิร์ตแสดงอยู่ลาสเวกัสจังซี่ในโรงแรมจังซี่แสดงร้องเพลงหมดปี เขาจ้างกันเป็นปีๆเลยมันเถอะแต่ว่า Michaeljackson เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง งานลงมีสินลุ่มเหล่าเพลงคนก็บ่ฟัง ผมก็บ่รู้เกิดหยังขึ้นมันทำให้ผม เนี่ย ย้อนนึกถึง Tangmo Nida เพราะว่าผมคิดนี่คือสิ่งที่ผมอยากว่าก่อนตายกับหลังตาย หลังจากนั้นก็บ่นานก็ Michaeljackson ก็จังซี่ล่ะ ก็มีปัญหาด้านจักว่าติดยาหรือเปล่าอันนั้นก็จนสุดท้ายต้องรักษา ตัวเองไปไปมาก็เหมือนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเมื่อรู้ข่าวอีกทีนึงก็คือตายครับ Michaeljackson ตายด้วยอยู่กับมือหมอส่วนตัวนะแต่ว่าตาย สาเหตุบ่ชี้ชัดพี่น้องจักว่าถือฆาตกรรมหรือว่าหมออีหยังจังไดทุกคนก็ยังประณามแต่เมื่อหลังจากตายแล้วพี่น้อง คน บ่รู้เกิดหยังขึ้นแฟนๆเกิดความสงสารครับคนเฮาตายแล้วจังค่อยสงสารกันจังเป็นบัดซบปานนั้น ตอนบ่ทันได้ตายเพียงบ่
อืม
ผมอยากให้เว้าคำเนี่ย หินเหล็กไฟเว้าคำดีทำดีให้กันก่อนสิตายครับ คืออย่าให้มันตายไปแล้วตายไปแล้วไม่มีประโยชน์อีหยังดอกเจ้าสิมาอะไรนั่นเหมือนเนี่ยเหมือนช่วงล่าสุดเนี่ย ก็อีหยังก็มีการเว้าด่ากันว่าไอ้ผู้ใดก็บ่ไปงานศพอะ
จุยบ่
จุ๋ยบ่ไปงานศพนั่นคงบ่แม่นประเด็นที่จะไปโทษกันนะพี่น้องเพราะ Tangmo Nida เราตายไปแล้วล่ะผู้ใดสิไปเผาเราหรือบ่ไปงานศพเราคงบ่แม่นประเด็นที่ไปเว้ากันผมบ่อยากให้โทษผู้ใดเพราะว่าก่อนที่เราบ่ตายนี่สิ ผมได้ยินข่าวว่าเราตะเวนหางานอยากได้งาน
อืมอืม
พอเราก็มีภาระ
อืม
พอซื้อบ้านให้พอแล้วก็บ้านเจ้าของตอนนั้นลำบากยังบ่มีผู้ใดสนใจกันเฮาเพียงบางปล่อยกันถิ่มในช่วงเวลานี้ผมน้อยใจมันก็เหมือนช่วงก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวผมเมื่อก่อนนั่นช่วงเวลาเฮายากลำบากเฮาขอความช่วยบ่มีผู้ใดซอยเฮาเลยพี่น้องมึงให้กูตายก่อนติมึงสิซอยกู
อืมอืม
มันบ่แม่นน่ะพี่น้องผมอยากเว้าตรงนี้แต่เมื่อ Michaeljackson ตายคนแฟนเพลงก็เกิดความสนใจกลับไปฟังเพลง
อืม
ผู้ใดบ่เคยฟัง Michaeljackson เมื่อรู้ว่าเขาตายแล้วก็กลับไปฟังเพลงเขา
อืม
บ่เคยเบิ่งการแสดงสดเขากลับไปเบิ่งบ่รู้ว่าท่าเต้น moonwalk เป็นจังไดก็กลับไปเบิ่งกลับมาเลียนแบบ Michaeljackson กลับมา
ดัง
ค่าลิขสิทธิ์ Michaeljackson เพิ่มขึ้นมาบักน้อยบักใหญ่พี่น้องถึงกับแบบว่าอยากเฮ็ด CG ให้เป็น Michaeljackson มีชีวิตเพื่อเอามาแสดงหนังมาอีกรอบพี่น้องคิดเบิ่งดูคนตายไปแล้วจังค่อยคิดได้มาเฮ็ดตอนเขาบ่ทันตายจักว่าเฮ็ดอีหยังอยู่
อืม
มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดหัวใจนะพี่น้องผมฟังแล้วก็เจ็บปวดหัวย้อนกลับมาที่
อืม
Tangmo Nida ว่า ช่วงเวลามีชีวิตโด่งดังอ่ะผู้ใดก็ชื่นชมคือกัน
อืม
แต่พอช่วงที่ขาลงเกิดปัญหาแม่นบ่คนเฮาเหมือนพอช่วงเฮาที่ประสบมรสุมชีวิตเนี่ยมันก็อยากได้คนที่แบบว่าเข้าใจ
อืม
แล้วก็ยื่นมือเข้ามาซอยแม่นบ่พี่น้องแม้อาจสิบ่ซอยได้เรื่องเงินล้วนๆแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจ ยืนเคียงข้างกันแน่จังซี่มันก็ถือว่าให้ผ่านพ้นไปได้แต่ว่า Tangmo Nida อาจสิเนี่ยพี่น้องบ่มีผู้ใดจริงใจบ่มีผู้ใดมายืนเคียงข้างเลย เพราะว่าก็เป็นลูกกำพร้าเนาะ
อืม อืม
ลูกสุดท้ายก็เนี่ยมันต้องเกิดอาการซึมเศร้าคือกันคนเฮามันเป็นแบบ เพราะว่าปัญหามันรุมเร้าบ่รู้สิไปปรึกษาไผเด้คนดังคนเอาอยากมองเห็นในมุมภาพที่สวยงามมีความสุขแม่นบ่แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีปัญหาด้านที่เขาประสบปัญหาเขาอยากได้ผู้ปรึกษาแต่บ่มีเด้พี่น้อง
อืม
ก็จนว่าอยู่มามื้อนึงผม ก็บ่รู้เลยว่า Tangmo Nida เขาเซาเล่นหนังหรือว่าไปเฮ็ดอิหยังแม่นบ่เขาแต่ก็ได้ยินว่าเขากลับมาเขาเฮ็ดอิหยังที่มันเข้ากับยุคสมัยก็คือ ขายของออนไลน์แม่นบ่
อืม
ไล่ขายของนี่ก็เป็นอิหยังที่ผมก็เข้าใจกับมึงว่าคงสิมีความสุขดีคงปรับตัวได้กับสถานการณ์แต่จริงๆแล้วบ่แม่นพี่น้องก็มารู้ภายหลังว่าโอ้ชีวิตคนก็ยังมีชีวิตช่วงที่ลำบากเหมือนหลงโคกคือกัน หลงโคกว่ามันลำบากอยู่ผู้เดียวก็บ่แม่นพี่น้องก็ยังมี Tangmo Nida ที่ลำบากแต่ Tangmo Nida เสียชีวิตครับผมมันบ่ทันได้ตายดอกพี่น้องยังพอได้เว้าแวะๆพี่น้องฟังพี่น้องก็คือกันเบิ่งคลิปผมก็อย่าให้ผมตายไปซะก่อนนะเจ้าก็สิมาเหลือตูนโอ้ยหลงโคกตายแล้วจะไปนำหาเบิ่งคลิปหลงโคกว่า อยากซื้อของซอยหยังบ่แม่นเด้พี่น้องตอนมาทันตายก็ซอยกันนี่อย่าให้ตายต่อขอร้อง อย่าให้ตายขึ้น ซอยกันนี่อย่าให้เป็นคือจังซั่นวันเถาะ เห็นบ่ ผมอยากเว้าก็คือ ผู้ใดที่พี่น้อง ฮักพี่น้องสงสารพี่น้องชื่นชอบชื่นชมเป็นคนในวงการบันเทิงคนโด่งคนดังถ้าเกิดปัญหาอย่างพี่น้องก็เบิ่งแยงกันแน่คู่พวกเพื่อนฝูงอย่าปล่อยปากันถิ่มคักหลายแม่นบ่ล่ะเอาแต่แบบ ก็แล้วแต่มึงแหละ
อืม
มันเป็นเรื่องของมึงมันเป็นเรื่องของกูจังซี่มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องซอยกันแน่มันบ่พอตายดอกติเนาะมีเงินมีทองมันก็เอาไปนำบ่ได้บัดถึงช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องแต่ว่ามันอยากใส่นี่ล่ะก็นี่ล่ะก็ได้ใส่นะใส่ซอยคนอื่นมันก็มีความสุขเด้พี่น้องพี่น้องเคยซอยคนบ่ มีความสุข ไปถามเนาะพ่อใหญ่นั่นเราให้ทุนการศึกษาเด็กน้อยโอ้ยเราหัวใจพองโตอีกแม่ แต่ว่าเมียเราบักกอกหยุมหัวเรา <laughs> เราไปให้ทุนการศึกษาเด็กน้อยเนี่ย มันก็
เด็กน้อยแบบใด
ก็เด็กน้อยกว่าเรานั่นล่ะเราเฒ่าแล้วเนาะเราไปทุนการศึกษาเด็กน้อยครับ คือบักกอกเมียพี่น้องมันก็เป็นจังซั่นผมก็ที่ผมเว้าก็คือนี่ล่ะเฮ็ดให้ดีเฮ็ดดีให้กันก่อนที่มันสายพี่น้องอย่าให้ตายครับตายไปแล้วโอ้ยบ่มีประโยชน์ว่าเจ้าสิเฮ็ดท่าใดที่แบบอาลัยอาวรณ์ให้น้ำตาเป็นเถาเตาทั้งประเทศก็บ่มีซอยขึ้นมาได้ครับบ่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ กลับมาที่บุคคลที่3ที่เป็นอย่าให้เป็นคือ Michaeljackson อย่าให้เป็นคือ Tangmo Nida ทอหลงโคกเนี่ยพี่น้องซอยแน่ซอยคนหลงโคกแน่แม่นบ่ ซอยจังไดอ่ะ
ซอยจังไดล่ะ
ย่ามพ่อใหญ่หลงโคกเรามีปัญหาอยากได้สปอนเซอร์พี่น้องก็ซอยแน่ซอยได้อย่าไปเฮ็ดคือลงขี้ที่ผมแม่แต่กดถือใจกันยังบ่กล้าครับ ขี้ที่หลาย ย่านแต่เฮาได้ดี เท่าห้านี่โอ้ยเป็นตาสั่งอีหลีมีแต่เบิ่ง เบิ่งซื่อๆ เจ้าสิให้ข่อยแต่เล่นตลกติข่อยบ่ตลกเดี๋ยวข่อยขำบ่ออกเจ้าเข้าใจบ่ ข่อยอย่าไปตลกอิหยังกระดอกกระเดือ โอ้ในความเป็นจริงอะเจ้านี่ล่ะเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นครับพี่น้องคือกันมันบ่แม่นแค่ว่าคนดังอยู่สองคนนั้นเด้พี่น้องคือกันให้มองคนไกลๆ เพิ่นยังบ่ทันได้ตายมีชีวิตอยู่นี่กูบ่เคยเฮ็ดดีเพิ่นเลย อาทิเช่นหยังไดกลับมาโอ้กูไปเฮ็ดงานร่ำรวยมีเงินทองกูซื้อขนมมาฝาก ป้าบ้านข้างๆกันนะ กูบ่เคยได้เฮ็ดดีกับเพิ่นจักเที่ย บ่แม่นตายไปแล้วโอ้ยเสียดาย ข่อยว่าสิซื้ออันนั้นอันนี้มาฝากเราอยู่เด้เพิ่นว่า ซื้อขนมมาฝากเราอยู่เด้เพิ่นว่าเรากินบ่ได้แล้วเราให้สายให้อาหารทางน้ำเกลือแล้วสายอาหารน้ำเกลือแล้วมันบ่มีประโยชน์พี่น้องเนาะ จังซั่นล่ะผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ก็บ่อยากเว้าไปหยังหลายส่วนเรื่องราวอื่นๆนี่ผมบ่เว้าฮอดผมขอเปรียบเทียบให้เห็นว่า Michaeljackson กับ Tangmo Nida มีหยังที่คือกันมาก ชีวิตก่อนตายและก็หลังความตาย เป็นเรื่องที่หลายคนก็เรื่องตอนตายสาเหตุการตายกับคลุมเครือ Michaeljackson ก็คือกัน ยังมีปัญหากันพอคนดังมันตายก็มันก็ย่อมมีปัญหานะพี่น้องก็สงสัยกันแต่ว่าผมบ่อยากเปรียบเทียบจุดนั้นหรอกผมก็บ่อยากไปว่าผู้ใด แต่ผมอยากเว้าว่าเนี่ยอยากเฮ็ดทำดีให้กันบ่ว่าผู้ใดก็คือกันตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมอยากให้ทำดีให้กันบ่แม่นว่าสิไปสายเกินไปโอกาสสุดท้ายแล้วมันบ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเราก็บ่ต้องไปโทษผู้นั้นผู้นี้ครับถ้าเฮาเฮ็ดดีซะแล้ว ถึงแม้ว่าถึงเวลาสุดท้ายมาถึงเฮาก็บ่เสียใจพี่น้องก็มีแต่ความเสียใจเล็กๆแต่ว่าเฮาก็ยังยิ้มได้ว่า เฮาบ่เคย บ่แม่นว่าสายเกินไปเฮาเฮ็ดดีกันอยู่แล้วเนาะ คลิปนี้ผมก็เว้าซ้ำนี้แล้วก็ฝากพี่น้องเนาะ จริงๆกะ บางคนก็ว่าโอ้ยคันเพิ่นมักเพิ่นกดอยู่แล้วก็บ่แม่นบางทีเพิ่นลืมข้าวเนาะพี่น้องหรือว่าเพิ่นขี้ที่ใจเพิ่นบ่กล้ากดให้ ก็ฝาก เฮ็ดดีกับหลวงโคกแน่เนาะบ่จำเป็นต้องให้หลวงโคกตายดอกพี่น้องจังมากดไลค์ให้จังเอาไปแชร์ตอนเราตายแล้วตอนหลวงโคกเราตายแบบเนี้ย ข่อยยังเอาคลิปไปเราไปแชร์บ่แม่นน่ะพี่น้องแชร์ก่อนอย่าให้ตายแม่นบ่ล่ะผมอยากให้เป็นจังซั่น กะ <coughs> คลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง กะยังจะไอ้บ่ทันได้ไอ้สปอนเซอร์เพิ่นก็ ยังพันแล้วเลียงเว้ากันบ่ทันได้ตกลงกันแล้วขั้นแล้วก็สิได้ มีสินค้ามาให้พี่น้องซอยเป็นอย่างลูกโป่งหลังจากที่เสียยืดเขาก็ขายไปถล่มทลาย เรียกว่าได้ทุบบล็อกถิ่มมันทอบล็อกสกินน่ะเผาบล็อกสกินถิ่มก็เลยว่าพี่น้องเพราะว่าเบื่อที่ขายมันทอมันเป็นแบบนั้นมั้งเนาะ บางท่านน่ะมันขายดิบขายดีเหลือเกินขี้ข้านเฮ็ดแล้วมันทอเพราะว่าได้กำไรหลายโดยว่าผ้าคอตตอนมันแพงพี่น้องก็เลยนั่นแหละก็แต่ว่าก็ว่าแม่นได้พี่น้องถ้าพี่น้องยังอยากซื้อเสื้อก็ยังคงมีอยู่คือเก่าเนี่ยที่ผมใส่อยู่นี่มันทอเสื้ออยู่ของถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้อย่างนั้นกูมีไว้จักตัวถ้าแต่พ่อใหญ่หลงโคกตายอย่างนั้นก็ได้เอามาอาไล่เล่าจริงมันก็บ่เลวเด่นบ่
ตัวละเท่าไหร่
อ่าฮะ
ตัวละเท่าไหร่ราคา
ตอนเนี้ยก็ราคา ก็คงบ่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรอกแต่ว่าเอาเป็นราคาณปัจจุบันเนาะเพราะว่าหลังจากที่ไปถามสร้างแล้วมันอัปเกรดเนาะนี่ ก็ราคารวมก็3ค่าพร้อมส่งเนาะโตนี้มันเถาะ
เออ
320
เออ
320พร้อมส่ง
โอเค อ๋อ
ฮอดบ้านมันเถาะ
อืม
320
ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุน
แมน
เป็นกำลังใจคนหลงโคก
มันเป็นสกรีนสองหน้า
อ๋อทางหลังพร้อม
แมนว่ามันสกรีนด้านเดียวสกรีนสีมันเถาะเป็นสีทองมันเถาะ
อืม
ก็ถือว่าซอยนับกันเนาะแยกกันตายเขาจะไฟว่าหอดมันสิเป็นตาเลือดตนสัตว์เนาะพี่น้อง
อืม
ผมไม่อยากเห็นผมเป็นสภาพนั้นนะพี่น้องเนาะคนในวงการคือกันมันเถาะบู๊
เออ <laughs>
โอเค
วงการไหนเนาะ
เอา ฮะ
วงการไหน
กับวงการนี่ละวงการแบบพวก อันนี้ละพวกเฮ็ดคลิปมันเท่าไหร่วงการคนเฮ็ดคลิปเอาง่ายๆวงการคนเฮ็ดคลิปเนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเจอกันเนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับ